ในการรับส่ง log นะครับ ในบางครั้งอาจจะเกิดกรณีที่ log ไม่ได้ถูกส่งเข้ามาจัดเก็บในตัว Softnix Logger นะครับ ปัญหาตัวนี้สามารถแก้ไขได้ด้วยฟีเจอร์ตัว Last Log Receive ของตัว Softnix นะครับ แต่ในรายละเอียดจะเป็นไง วันนี้เราก็มีผู้เชี่ยวชาญจาก Softnix อีกเช่นเคย แต่ขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมอลินนะครับ เป็นพิธีกรรับเชิญในวันนี้ วันนี้พี่เบิร์ตเราจะมาคุย detail ในตัว ฟังก์ชันนี้กันยังไงครับ
เบิร์ดนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่จาก Softnix นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำตัวในส่วนของเรื่องของว่า มอนิเตอร์ครับ ตัวมอนิเตอร์ตัว Syslog เองนะครับ ช่วยป้องกันการ log สูญหายนะครับ เพื่อว่าเราจะได้ทำการแก้ไขได้เบื้องต้นได้อยู่ สมมุติถ้าเรามี log ส่งเข้ามาตลอดเวลา ทีเนี้ยเราไม่ได้รู้หรอกว่ามันส่งมาหรือเปล่านะครับซึ่งเราไม่รู้เลย
อืม ครับ
นะครับ เราก็จะมาเช็คในส่วนของที่เป็น last log and receive ว่ามี interval ที่มันวิ่งเข้ามาทุก หกสิบ วิ มันมีการมีค่าเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า ตรงนี้เดี๋ยวผมจะ set config ในส่วนของที่เรื่องของ interval ในการรับส่งของตัว syslog นะครับนะครับ ก็คือจะเข้าหน้า ยู ไอ เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือเราจะอยู่ที่หน้าในส่วนของที่เป็น dashboard นะครับ dashboard แล้วก็ last log and receive นะครับ ตรง last log and receive นะครับ มันก็จะมีเป็น row ออกมานะครับสี่ row นะครับ row แรกครับก็คือตัว monitor นะครับ ตัว monitor เนี่ยเรายังไม่มีการทำ monitor นะครับ ซึ่งเราดูจากข้อข้อมูลนะครับ ข้างล่างครับ มันจะฟ้องว่าคำว่า no not monitor เรายังไม่มีการ monitor หรอกว่า อย่างเช่นตรงเนี้ยที่ถ้าเราเห็นภาพนะครับ ระบบภายใน log เนี่ยมันไม่ได้ส่งมา เจ็ด นาทีแล้วนะครับ
อืม ครับ
มันก็ทำการเนี่ยอย่างเงี้ยเราก็ได้ดูว่าเออ log ไม่ส่งมานะ เป็นเพราะอะไร เราก็ได้ทำการตรวจเช็คได้แต่อันนี้คือเราเข้ามาดูที่ในหน้า
ครับ
dashboard แต่ถ้าเราไม่ได้อยู่หน้า dashboard แต่ให้มันส่งอีเมลหา เราก็เลยเช็คที่อีเมลได้เหมือนกันนะครับ
ครับ
โดยที่เราเข้าไปที่คำว่า setting แล้วเราเลือกระบบที่ไม่ได้ส่งเข้ามานะครับตะกี้นะครับก็คือไฟล์ตัวนี้นะครับ ห้า นาที ห้า นาที interval หมายถึงอะไรนะครับ ตรงนี้นะครับ คือหมายถึงว่าสมมุติถ้า log มาแล้วเกิน ห้า นาทีนะครับ นาทีที่ หก เนี่ยมันทำการ alert อีเมลไปหาทางแอดมิน ทางแอดมินเองก็จะรู้ว่าเออ log ตัวนี้ไม่มีการส่งเข้ามานะ จนทำให้เราต้องเข้าไปดู config ไฟล์ของตัวอุปกรณ์ log log นั้นนะครับ หรือว่าตัวต้นทางซอสเองว่าทำไมมันไม่ส่ง log เข้ามา พอเราทำการ add ตรงนี้เข้ามานะครับ ทีนี้เราไปดูหน้า dashboard นะครับ ตรง dashboard นี้นะครับก็จะโชว์เป็นสีแดงนะครับ ก็คือเราตั้งไว้ ห้า นาที นี่ไม่ได้ส่งมาเก้า
อืม
นาทีแล้ว
อืม
มันก็เลยทำการ alert email ไปหา
ครับ
นะครับ แต่ถ้ามอนิเตอร์แล้วมันจะเป็นสีเขียว ผมก็มีให้เฟซเหมือนกันนะครับ เฟซได้เหมือนกัน คือเราจะส่วนมากเราจะเฟซในส่วนของที่เป็นพวก firewall หรือว่าอุปกรณ์ที่สำคัญสำคัญ เราก็สมควรที่เราจะทำการมอนิเตอร์ตัวนี้ไว้
ครับ
เพื่อว่าป้องกันว่าถ้าเกิน ห้า นาทีแล้วมันไม่ส่งคือข้อมูลมันจะหายมหาศาลมากนะครับ เราก็ทำการตรวจเช็คตรงนี้ได้ พอเราทำการ monitor ในส่วนของ firewall เราก็มาดูที่หน้า dashboard อีกทีหนึ่งนะครับ ตรงอุปกรณ์ firewall ตรงนี้เป็นสีเขียว อ่า อันนี้นะครับตะกี้มันไม่ส่ง ทีนี้มันส่งแล้วตะกี้เป็นสีแดงใช่ไหมครับ ทีนี้เป็นสีเขียวแล้วแปลว่ามันมีการส่งของ
ครับ
log เข้ามาแล้ว
อีกหนึ่งคำถามอะครับพี่เบิร์ตคือก่อนหน้านี้มีฟังก์ชันตัว log notification นะครับ
ครับ
ผมเข้าใจว่าทาง user ทางบ้านก็คงมีคำถามว่าตัว log notify ตัวนี้กับตัว log ที่แจ้งเตือนในเมนูการแจ้งเตือน log กรณีที่ log ไม่ส่งเข้ามาในตัว Softnix Logger ครับมันมีความต่างหรือมีความเหมือนหรือมันหรือมันมีประโยชน์ใน
มีความคล้ายๆกันครับ
อ๋อมีความคล้ายๆกันนะครับ
ครับอ่าในส่วนของ notification จริง ๆ มันก็คือตัวเดียวกันนะครับ notification ก็คือการส่งอีเมลไปหา user หรือว่าแอดมินที่ใช้งาน
ครับ
นะครับ แต่มันต่างกันตรงที่ว่าการ alert อีเมลอ่ะมันจะ alert ในส่วนของที่เป็น device
อืม
device หมายถึงว่า device log ตรง source ต้นทางที่เราเก็บกับ device ในส่วนของ process ภายในเครื่องของมันเอง
ครับ
นะครับ ซึ่ง notification มันจะแบ่งเป็น สอง ประเภทนะครับ ประเภทที่ notification ภายในตัวมันเองก็เช่น ดิสจะเต็มนะครับ หรือว่า service จะตายนะครับ process error login เข้ามา พวกนี้จะเป็น internal server ก็คือตัวมันเอง ส่วนที่เป็น log monitor นะครับ จะอยู่ในหน้าหน้าเดียวกันนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นการ set log monitor ในส่วนของที่เป็นตัว device ที่ส่งเข้ามาเก็บเข้ามาในตัวของ logger เองนะครับ ว่ามีการส่ง log เข้ามาหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ด้วย
น่าจะได้คำตอบนะครับ ถึงจะมีความคล้ายกัน แต่ว่าอีกข้อหนึ่งที่ผมเห็นคือในหน้า dashboard นะครับ ถ้าเราตั้งไว้มันก็จะมีสถานะขึ้น ถ้าสีแดงคืออาจจะเป็น critical สีเขียวคือเป็น normal ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
ในหัวข้อนี้นะครับก็หวังว่าทาง user ทางบ้านนะครับ คงได้ประโยชน์และได้เรียนรู้ในหัวข้อนี้ไปนะครับสำหรับในคลิปถัดไปเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามกันอีกเช่นเคยครับ